ครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราเดินทางมาที่ ห้องอัด วันนี้เพื่อมาใส่เสียงศิลปินในค่ายของช้างฟีเวอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในครับ ตามผมมาครับผม ครับบรรยากาศก็จะเป็นไปอย่างนี้นะ
โอ้ย
ชอบไหม อันไม่โอยไอ้อดหวยไปโค้งบ่ได้ไหม
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ดึกดึกนึกคึงแบกให้ไปลงสี ชาวฝาดผัดฟักเย็นฝาดพัดผัดอร่อยดี รถไฟขบวนนี้ คนมีไปลงไหน เฮียกับอาเฮียลี่
อ่ะอาลีเฮีย ลองชัดๆนะ ให้มันเพี้ยนชัดๆนะ
โอเคมา
ครับ
กลมกลมกันแน่นกำรวมก็กำกำกำกลมกลมกำหลุดกำรวมก็กำกำกำกลมกลมกำหลุดกำรวมก็กำ โอ้ย
เออว่ะ
ตามคอนเซ็ปต์เป๊ะเตอร์ไม่ต้อง edit แล้ว
บวยส่วนพี่นี่ชอบชงช้าแม่นึกอยากทางขา แว่นตาเอาหน้าสวมกำรวมก็กำกำกำกลมกวม กำหลุดกำรวมก็กำ โอ้ย
ปวดท่าเลยของอันนี่ กูหาเชื่อ เตอร์มันตรงคอนเซ็ปต์ไอ้ลีเลย
เออดีจัดไป แปลงดี
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึง ดึกดึงนึกคึงแบกให้ไปลงสี ชาวฝากผักฝัดเย็นฝากฟักผัดอร่อยดี รถไฟขบวนนี้ คนมีไปลงไหน
เออเอาไหมเตอร์
ได้
edit ได้ปะ แต่เตอร์ว่า edit ได้ก็โอเค
พอฟัง
ปืนแบกปูนไปโบกตึง ดึกดึกนึกถึงแบกให้ไปลงสี ชาวฝากผัดฝักเย็นฝากฟักผัดอร่อยดี
นั่นมันผิดเนี่ย
รถไฟ
มันผิดสิ เตอร์เข้าใจว่าไอ้ต้องการท่อนแรกให้มันชัด ท่อนสองค่อยให้มันเพี้ยนนะ
อืมอยู่ที่นักร้องอ่ะ
เอาเอาไหม เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เอาผักขึ้นผักขึ้นก่อนเนาะ
อืม หายแล้ว หายเห็นยังล่ะ เอา ลูกปู่บ่ได้ว่าหยังจะค้ำเลยนี่
ทำไมทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมัน
เกือบไกลแล้ว
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
ใกล้แล้วลูกเก่งแล้ว
ผัดฟัก
เราผ่านตรงนี้เราสุดยอดเลยลูก
แต่มันเร็วไง ถ้ามันเร็วข้ามันเร็วนะ
เช้าฟาดผัด
ขอให้ชัดอย่างเดียวน้อง
อืม
เช้าฟาดผัดฟัก
มุกลูก
เช้าฟาด
ผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
คือจะไม่มีใครร้องได้อย่างเราอ่ะ
เช้าฟาดผัดฝัดเย็นฝ่าฟักผัดอร่อยดี
ถ้าแม่นตัวใดได้ก็เอาเลยจะจอตัดเอา
หนูร้องแต่เช้าเช้าฟาดผัดฟักท่อนเดียวตัดไปก่อนได้บ่เราค่อยมาร้อง
อ่า
เย็นฟาดฟักผัด อีกเทียเทียนึงลูกเอาทีละท่อน
เออ โอเคว่าเอา
เอาที่เอาที่ละเอาที่ละท่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมันกัน
แล้วค่อยมาตัดเอาทีละท่อนเอา
น้องมุกใจเย็นลูกนั่งก่อนลูก
แล้วมาตัดเอาอ่ะ
อ่ะนั่งลูก
เช้าชาติครับโอ้ร้องยากจริงนะนี่
เออยากยากยากเป็นกูกูก็ร้องไห้
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนลูก
นั่งกันลูกมา
ไม่มีใครกดดันนะเนี่ยน้องมุกเก่งแล้วครับปรบมือ
อืม อืม
ปูคนเดียวแหละ
หน่อยปรบมือน้องมุกหน่อยคร
ตบมือตบมือตบมือ
มามามาเร็วเร็วเร็ว
ับ
มีลุงปูคนเดียวกดดัน
เร็ว
มีหลวงปู่คนเดียวแหละ หน้ารอกว่าเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวร่องท่อนให้ไปนั่นแล้วก็หยุดมาลูกมานั่งนี่มา เร็ว มามามา
ร้องทำไม
ทำใจให้นั่นลูกเยียบไปนั่น
อืม
ศิลปินร้องทำไมอ่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวล่องไปเทละท่อนเอาท่อนมันต่อ
สงสัยสงสัยมันจะดังนะเพลงเนี้ย
เอาเอาท่อนเถิงไปก่อนเทีเดียวแล้วหยุดเราค่อยมาขึ้นท่อนนี้ไหมที่หลังลูกมันไปต่อบ่ได้
ไอ้นี่สบายใจเลยร้องเพี้ยนได้กระจาย
อันนี้คือเอา เอาแค่ท่อนนั้นไปที่เดียว
แสดงว่าเราเลือกศิลปินถูก
หยุด เราค่อยมาขึ้นไม่เย็นฟาดฟักผัดอีกเทีนึง โอเคทำใจลูกป่ะหยุด มีดมีด
ใจเย็นลูกหลวงปู่ไม่ได้กดดันนะ
เช้าฟาดผัดฟัก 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 อืมยังหัวเราะตรงนี้
เอาอีกเอาอีก ครับ
เดี๋ยวจะบอกบอกหูจากบาทเนี่ย
เอาผ้ายัดปาก
เช้าฟาด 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 ผัดฟัก เช้าฟาดผัดฟัก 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 เช้าฟาด เช้าฟาดผัดฟัก เช้าฟาดผัดฟัก เช้าฟาดผัดฟัก
ผัก
ผัด
เช้าอะไร
ผัดฟัก
ผัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดอร่อยดี
และแล้ว นะครับ
รถไฟขบวนนี้
น้องมุก กับน้องโฟโฟม
คนนี้ไปลงไหน
ก็ ได้เข้าเสียงเป็นที่เรียบร้อยอัดเสียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึงดึกดึงนึกถึงแบกให้ไปลงสี
กว่าจะอัดเสร็จครับวันนี้โอ้โหน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับนะครับฝาก
เช้าฟาดผัด เย็นฟาดฟักผัดอร่อยดีรถไฟขบวนเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาด
กดไลค์กดแชร์ทางห้องช้างฟีเวอร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับให้มีเงินทองทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดอร่อยดี